เรื่องสุดท้ายครับกรณีที่ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ร้องขอ รถบริการสุขาจำนวน4คันมาบริการตำรวจ ควบคุมฝูงชนนะครับ กรณีที่ กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยจะไปบุกเข้าในพื้นที่กองบัญชาการ ตำรวจปราบปรามยาเสพติด ก็พบว่า ปรากฏเป็นข่าวว่ามีการ พบกล้องขนาดจิ๋ว ไปซ่อนไว้ในรถสุขา ซึ่งเรื่องนี้ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ก็ออกมายอมรับ ว่า เป็นกล้องที่กทม.ติดจริงแต่ไม่เกี่ยวกับการสอดแนมสรส.ซึ่งผมก็บอกว่าเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องตลกร้ายนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องที่ ไม่ควรที่กทม.จะไปติดกล้อง โดยเฉพาะ ในระหว่างที่ มีการชุมนุมของกลุ่มกปปส.เนี่ยถ้าเทียบกับรถสุขา ที่กทม.ไปให้บริการในพื้นที่อื่นไม่ได้ติด ในที่ตรวจสอบนะครับแต่ไปติดนี้ผมมองว่าไปติดในห้องสุขาเนี่ย โดยเฉพาะ ทางประตูทางขึ้นห้องน้ำชายเนี่ยผมมองว่านี่คือการละเมิดสิทธิ์ของประชาชน การละเมิดสิทธิของตำรวจเอง การติดลักษณะอย่างนี้เนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องที่ไม่ต่างอะไรกับที่คน เอากล้องเนี่ย ไปติดไว้ในตามสุขาต่างๆที่ดู คนที่เข้าห้องน้ำหรือปฏิบัติ เวลาเข้าไปตามสุขาต่างๆซึ่งมันเป็นภาพที่ เคยปรากฏว่ามีการแอบถ่ายมาแล้วซึ่งเรื่องนี้ผมมองว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล นะครับและก็น่าจะผิดกฎหมายด้วยไม่ใช่อ้างถึงความปลอดภัยแล้วไปติดวงจรปิด ซึ่งลักษณะอย่างนี้ ต้องถาม หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ว่าจะรับผิดชอบอย่างไรในการละเมิดสิทธิในทางกฎหมายนะครับ อันที่สองเนี่ย ต้องถามว่าการไปติดเนี่ยโดยเฉพาะไปติดรถสุขาที่ไปใช้ให้ตำรวจ เขาบริการในการที่จะควบคุมฝูงชนโดยเฉพาะไปติดในพื้นที่ ที่ตำรวจเอง มีหน้าที่ที่จะป้องกัน กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดที่ผู้ชุมนุมขู่จะบุกรุกเนี่ย อันนี้ มองอย่างอื่นไม่ได้ครับมองว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นการสอดแนมหรือไม่ ซึ่งคุณสุขุมพันธ์เองจะแก้ตัวอย่างไรนะครับแต่ว่า อันที่หนึ่งเนี่ยผมมองว่าผิดแน่นอนคือละเมิดสิทธิ ส่วนบุคคลอันที่สองเนี่ย ต้องตอบคำถามให้ได้ว่า มีการไป น่าจะเป็นการสอดแนมหรือไม่ ซึ่งถ้าสอดแนมก็ถือว่าผิดกฎหมายอีกนะครับ ภายใต้พรกฉุกเฉินเหล่านี้ ซึ่งผมอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ตรวจสอบ ถ้าผิดก็ต้องร้องเอาผิดนะครับ เช่นละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของเจ้าหน้าที่เนี่ย เจ้าหน้าที่ก็ต้องร้อง ซึ่งเป็นการกระทำที่ผมมองว่า น่าจะ มีความผิดปกติ น่าจะมีนัยยะทางการเมืองหรือไม่นะครับ